สวัสดีครับ พบกันเป็นตอนที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เรื่องของ Kaizen IoT Kaizen IoT ก็คือการประยุกต์แนวคิด Kaizen นะครับ เข้ากับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ซึ่งมีอยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือเรื่องของดิจิทัลนะครับ มาช่วยในการทำงานให้มันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนะครับจากท่านผู้ชมนะครับ สอบถามเข้ามาว่า ต้องการจะศึกษาเรื่องเสียงนะครับ ของตัวเครื่องจักรนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแชร์ตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยเห็น โรงงานแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็น sound sensor เนี่ยนะครับหรือวัดความดังของเสียงนะครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นเดซิเบลเนี่ยนะครับ วัดความปกติกับความผิดปกติของตัวเสียงนะครับ เพื่อช่วยในการ ติดตามแล้วก็ เฝ้าตามแล้วกันนะครับ อของห้องตัว High Voltage เนี่ยนะครับ Power Inverter เนี่ยนะครับ ว่าเสียงมันปกติไม่ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เป็นแนวคิดแบบ Kaizen IoT นะครับ ก็สามารถใช้ตัว เซนเซอร์นะครับ ตัวนี้ตัวอย่างนี้นะฮะผมใช้ตัวเซนเซอร์ที่เป็น Bluetooth เซนเซอร์นะครับไปวางตำแหน่งที่มันสามารถ รับเสียงได้ดีที่สุดนะครับ หากกรณีที่เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ เราก็อาจจะใช้ตัว อุปกรณ์ช่วยก็ได้นะครับ ให้มันรับเสียงได้ ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลเนี่ยนะครับ ผ่านตัว Bluetooth Server นะครับ ก็ Bluetooth Server ตัวนี้ก็หมายถึง พี ซี ธรรมดา หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ วางไว้อยู่นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูล แล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปยังตัว Google Sheet นะครับ เพื่อวัดความดังของเสียงนะครับ คือถ้าเสียงดังผิดปกติ ก็เป็นค่าความถี่หนึ่งนะครับ ถ้าเสียงกลับเข้าสู่ ภาวะที่เป็นปกติก็ความถี่หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็ค่าแตกต่างกัน ซึ่งในการที่ศึกษาตรงนี้ต้องใช้เวลา ผมเน้นต้องใช้เวลานะครับ ถ้าเกิดว่า เราไปใจร้อนแล้วก็ต้องการจะเอาข้อมูลมาใช้เลย อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ผลนะครับ อย่างน้อยต้องประมาณ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีขึ้นไปนะครับ ในการเอาศึกษาข้อมูลเหล่านี้นะครับ แล้วก็หากกรณีที่ เสียงมันดังเกินปกติมากๆเลยนะครับ ก็ให้แจ้งเตือนผ่านไลน์เนี่ยนะครับไลน์กรุ๊ปก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ แนวคิดนี้เป็นแนวคิด Kaizen IoT นะครับ เราใช้เพื่อทดลอง ใช้เพื่อวิจัย ใช้เพื่อยืนยันความคิดเรานะครับ ว่าเซนเซอร์ชิ้นนี้เหล่านี้ใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ หากมั่นใจแล้วนะครับ แล้วมันได้ผล โรงงานก็สามารถยกระดับเข้าสู่เซนเซอร์ที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับ ต่อไปในอนาคตได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณข้อคำถามนะครับ หากท่านมีคำถาม แล้วก็ข้อสงสัยประการใดนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อทางสมาคมนะครับ หรือทิ้งคำถามมาก็ได้นะครับ ผมจะมาตอบให้นะครับ สวัสดีครับ